สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้ว บ่ได้ห่างหายไปไสดอกพี่น้อง ยุ่งๆ ยากๆ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ
อันก็บ่มีแก้วเพียนะ
พามาชมบรรยากาศรอบๆ เขื่อนจ้ะ งามงามพี่น้อง ตอนนี้น้ำกำลังเพิ่มจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะ
วนในบ้านฉัน
จ้ะ ชื่อหยังก่อนนี่ ชื่อหยังก่อนนี่ ริมเขื่อนเตะ
ร้านริมฝั่ง
ริมเขื่อนค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพามากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง อย่าปากแฮง
เพิ่นสิหานั่งเด้ อย่าปากแฮง
อย่าปาก มื้อนี้ข่อยนั่งหัวโต๊ะพุ้นเด้ <laughs> แต่ว่าข่อยบ่จ่าย
อย่าปากแฮง เพิ่นสิพาเฮาหาย
เพิ่นเลี้ยงข้าวแล้ว มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาโชคใหญ่พี่น้อง เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเบิ่ง หลายแนว อิ่มหนำสำราญ จัดให้ทุกอย่าง อันนี้ส้มตำ อันนี้หมูสะดุ้ง เอาเลยพี่ เอาเลย อันนี้บักหอยนาพี่น้อง หน่อไม้นี่เราหามาเองค่ะ
ก้อยค่ะ ก้อย
ไปแบกมาแต่เทิงภู
ทำไมหาเอง
โอ้ย
อันนั้นก้อย ยกโชว์จักหน่อยเด้อพี่ไล ยกมา เอ้ย คุณนา คนสวย
เบิ่งหน้าคนกิน
คนสวยกินก้อย เบิ่งดูทางนี้เบิ่ง <laughs> เป็นแต่บ่กินก้อยเป็นเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้งามๆ บุ้ย คุณนะ คุยเอา คุยเอา เอา มา มา พี่น้องมาจวดนำกัน บักหอยนา บักหอยนาจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ ตำบักหุ่งกะแซ่บ
ยำถั่วขั่ว
หมูสะดุ้งกะแซ่บ มาพี่น้องกินนำกัน
โดนแล้วบ่ได้กินบรรยากาศนี่
แม่น บรรยากาศงามแฮงพี่น้องพุ้น มีฮอดป่าเขา เขียวชอุ่ม ทางนั้นก็เป็นภูเขา สวยงามมาก กับข้าวแซ่บ มา มาค่ะพี่น้อง เอาไว้แค่นี้เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก็หิวข้าว โอเค คิดฮอดพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จวดๆ นำกันค่ะ